สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ เหนื่อยหน่อยนะคะ ปีนเขาขึ้นมา ตะวันก็เข้าป่าอีกแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่เข้านะคะวันนี้ แต่ว่า คือมันล่อตาล่อใจมากค่ะ รถวิ่งผ่านบ้านเป็นสิบยี่สิบคันนะคะ ผลสุดท้ายตะวันก็เลยบอก ฉันจะเข้าป่า <laughs> เพราะว่าทนไม่ไหวจริงๆค่ะ <laughs> ไปเลยค่ะ เข้าป่ามาก็เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ พี่ดำของเรา หนึ่งดอกนะคะ เดี๋ยว ปิดหลุมนะคะ ตะวันก็จะเจอ อีก นี่ค่ะ นี่เลย สองดอก อีกดอกซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ งามๆ มีอีกไหม ปกติเห็ดชนิดนี้เวลาเขาออกก็ออกติดๆกันนะคะ มีอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวหาดูกันก่อนนะคะ เพราะว่าใบไม้มันดำมากค่ะ เจออีกดอก อุ้ยกำลังอ่อนเลยอะสีขาวจั๊วะ มีอีกไหม ค่อยๆเดินหานะคะ เพราะว่า สีมันกลมกลืนกันไปหมดเลยค่ะ นี่ อีกดอกหนึ่ง ไม่ห่างจากลูกแรกนะเท่าไหร่นะคะ ตะวันนักตะวันก็เจอ ตรงนี้ นี่ เกาลัดนะคะ ลูกเกาลัด เจอกลางเดินเลยค่ะ มีไหม ไหนดูสิ หาหาค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ ตอนแรกนึกว่าใบไม้ถม เห็นกันไหมเอ่ยทุกคน หัวดำๆอยู่นี่ เห็นไหมคะ นี่ โอ้โห นี่เลยค่ะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นหัวใสๆกันไหมเอ่ย อุ้ย แข็งปุ๊กเลย เนี่ยค่ะ ดอกงามๆอยู่กลางเดินเลยอะทุกคนดูดิ โอ้ยอ้วนกระปุกเลยอะ โอ้น้องตั้งโด แบบไม่เกรงใจใครเลยอะ ทุกคนดูดิ อุ้ยอยากจะกรี๊ดให้เสียงดัง ตะวันได้มาแล้วนะคะ เห็นมาแต่ไกลเลยค่ะอบอวด อันอัน ดูดิทุกคน สดๆอ่ะ ดูดิทุกคน ตะวันเกือบไม่เดินลงมาตรงนี้แล้วอะ เนี่ย นี่ดอกน้อยมัน นู่นดอกใหญ่อยู่ข้างบน ตรงนี้ นี่ โอ้มีสามดอก เห็นกันไหมคะ ดูดิ นี่ ใช่ไหมเนี่ยอ๋อกิ่งไม้ ก่อนนะคะ เดี๋ยวตกเขา <laughs> ตะวันอยู่บนเขานะคะชันมาก เมื่อวานเดินจนเขาเกือบหลุด โห เกือบไม่เดินลงมาแล้วนะคะเนี่ย ตายละ โอ้โห น้องสวยมาก เขาบอกเลยทุกคน น้องสวยจริงๆค่ะ สวยสุดๆนี่ค่ะ อีกดอก อยู่นี่ค่ะ นี่ โอ้โห ทำไมน้องสวยอย่างนี้ มี ฝนตก วันนี้ฝนตกโปรยๆนะคะ ตะวันเห็น ดอกมันเล็กนิดเดียว เห็นไหม นั่นนะคะเอาไว้นั่นแหละค่ะ ปิดไว้นี่แหละ อืม เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ดอกสวยๆ ขายาวเป็นนางแบบเลยค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน โอ้โห แน่นเปี้ย ใช่ไหม แต่ อันเนี้ยใช่แน่ๆนั่นไงมาแล้ว <laughs> ใช่จริงๆด้วย อันนี้ลูกผสมนะคะต้นเกาลัดกับถั่วนะคะ อีกดอกหนึ่ง มองต้องมองดีๆนะคะ คือแบบว่า โอ้ยกลิ่นหอมมากเห็ด พันเห็ดกลิ่นนี้ หอมหอมทุกคนดูดิ กลิ่นก็หอมนะคะเพราะว่าเขาผสมหลายกลิ่นนะคะ นี่ ทุกคน นี่ข้างทางเลย นี่ทุกคน ตะวันเกิดไม่เห็นน่ะ นี่ ขนาดเดิน ส่องเบาๆแล้วนะคะเนี่ย มองไม่เห็น ดอกอยู่นี่ เอาก่อนนะ เห็นไหมคะ สามดอก โหมันมันกลมกลืนกันนะคะดูดิ หาแทบไม่เจอ ทุกคน อยู่นี่ หนึ่งดอก สองดอก อยู่นี่อีกค่ะ สามดอก อุ้ยขาใหญ่มาก ดูดิทุกคน สี่ดอกอยู่นี่ เรียงแถวกันออกเลย เจอเด็กเล่นซ่อนแอบ ดูดิทุกคน อึบ อยู่ในหลุมนะ นู่นนะ ขายังใหญ่ เลย นี่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่อีก โอ้โห โอ้ย ขาอุบอ้วนๆโดนพิทากแทบไปหน่อยนึง ดูดิทุกคน น้องแอบอยู่ใต้ขอนไม้ค่ะ โอ้โหขายาวมากดูดิ หักเลยอะ อันนี้เก่ารัดนะคะ ดูดิทุกคน ตะวันเก็บเหยียบไปแล้วอะ มันกลมกลืนมาก เนี่ยค่ะ ดูสิสีมันกลมกลืนมาก คน ดูดิ มันเกิด โห นี่ เหลือ ลูกอ่อนก็ไว้เราแค่ดอกนี้ แล้วก็ปิดเอาไว้นะคะ นี่ ตะวันจะให้ดูอีก หนึ่งดอก นี่ค่ะ นี่แฝด แฝดสอง นี่ดอกหนึ่ง สี่ โอ๊ยลื่น ตัวลื่นจะตกเขา อีกดอกหนึ่ง อยู่นี่ นี่ อยู่นี่ เกือบไม่เห็น อยู่นี่ นี่ค่ะ ยาวมาเลยนะ นี่อีกลูกหนึ่ง ซ่อน ซ่อนค่ะ มีแอบมีแอบ ปิดหลุมค่ะ ตะวันได้มา ครึ่งตะกร้า หลบอยู่ในใยแมงมุมก็เจอ นี่ มีกี่ดอก หามีดอกเดียว หาอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ ปุ๊บ ปิดลงปิดลง ไอ้ อันนี้เห็ดผึ้งเก่ารัดนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดผึ้งเก่ารัดเขาจะออกสีเหลือง นู่น ตะวันพลิกใบไม้ดูก่อนนะ กลัวไปเหยียบ นี่ เห็นไหมฮะโอ้โหขาแข็งมาก นี่เลยค่ะ โอ้ โดนพิธากินไป เจออีกดอก ลูกมัน นี่ค่ะ โอ้ โดนพิธากินไปเยอะเลย ดอกสวยๆนี่เลยค่ะ มาแอบอยู่นี่นี่เอง โอ้ ดอกนี้ทุกคน นี่ ดูพี่ใหญ่เขาอยู่นี่ นี่ค่ะทุกคน พี่ใหญ่เขา โอ้ เป็นแฝดด้วยลึกด้วย เอาละ จะงัดยังไงล่ะคราวนี้ ดูดิ คน เอ้ย อืมได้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  นี่ ได้มาทั้งดุนเลย ทุกคน ดูป่าเห็ดนี่ สุดยอดจริงหนึ่งดอก นี่ สองดอก สามดอก นี่ แฟต แฟตค่ะแฟต เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนะให้ดู นี่ เขามาหลบมุมอยู่นี่ นี่ โอ้ แน่นมากนี่ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ ปึ๊บ นี่ค่ะ แน่นแน่น แน่นแน่นเลยค่ะ โอ้ ถ้ามัน พอแล้วมันต้องมีอีกนี่ นางไม่แอบอยู่ตรงนี้ แน่นเลยค่ะ หัวดำปีเลยทุกคนดูดิ ตะวันมาขึ้นมาดูปกติตรงนี้เขาจะเกิดประจำนะ อายุ เพราะปกติตรงเนี้ยมันจะเกิดประจำว่าทำไม มันย้ายหม่อง แล้วก็เมื่อวานมีคนมาเดิน เห็นรอยเก็บไปแล้วบางส่วนนะคะ นี่ อันนี้ที่เขาเกิดเรียงแถวกันนะเมื่อกี้ ตะวันมองหา แป๊บเดียวหายโอ้ นี่แฝดเลย แฝดเลยนะ ค่ะ นี่ค่ะ เสียงขี่มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บ เข้าป่ามาเลย โอ้ กำลังจะหาแบบใจเย็นๆซะหน่อย ดอกสวยๆ โอ้ มีแฝดด้วย นี่ อีกดอกนึง อ้าว อยู่กลางพงหญ้า มองไม่เห็น อีกดอกนึง เห็นกันไหมคะ นี่ นี่ อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก เห็นกันไหมคะ ทุกคน โอ้ โอ้โห หลายดอก ดอกอวบๆนี่เลยค่ะสวยๆ เต็มตะกร้าแล้ว ตัว ใบไม้มันเยอะ นึกว่าจะไม่เจอ ตอนแรกตะวันเข้ามา ตะวันเจอนู่นค่ะ แต่ตะวันไม่เห็นนะ ตะวันก้มแล้วนะถึงเห็น เห็นดอกขาวๆตัว มัน คือแบบมันกลมกลืนไปหมดเลยอะกับใบไม้อะ ดูดิ โอ้โห สีเดียวกันไปหมดเลยอะ งอกบนหินอีกต่างหาก <laughs> Guarda cosa trovate sulla strada. Uno, due, aspetta. Terzo. Guarda. Non so lì. Sì o no? Eh no. อันนี้ เห็ดผึ้งเกาลัดนะคะทุกคน นี่ดอกอยู่นี่ ขาวๆเลย พักกินข้าวได้มาอีกห้าดอก อีกดอกหนึ่ง นางแบบขายาวนะคะทุกคน ใช่เห็ดไหมน่ะ อู้ เห็ดแก่แล้ว ดูดิ ดูขาดิ ขาไปตากมาดอกเอาไว้นั่นนะคะ เอาไว้เป็นเชื้อ แต่ละมาวันนี้ดีกว่า นี่นะ สองดอก ดอกนี้ รอดจากสายตาผู้คนไปได้ยังไง เดินกันมาเป็นฝูงเลย เสร็จแล้ว เห็ดผึ้งเกาลัด กบค่ะ หากินข้างทางค่ะทุกคน ดูดิ ตะวันเขี่ยดู นึกว่าไม่ใช่ นึกว่าใบไม้โถมเฉยๆ ที่หน้าเห็ด เนี่ย คน คนอื่นเขามาเคลียร์เห็ดกัน แต่เขามองข้ามดอกนี้ไปได้ยังไง ดูดิ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> จะเหลือไว้ทำไมล่ะคะ แล้วก็ อยู่ อุ๊ย อยู่นี่อีกดอกหนึ่ง เฮ้ย ได้ไหมแล้ว โอ๊ย ไม่ใช่ เห็ดผึ้งแม่มด หมดอารมณ์ ตะวันเดินซ้ายเดินขวา ได้ตรงนั้นดอกนึง ได้ตรงนี้ดอกนึงค่ะ <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ อีกหนึ่งดอก กลมกลืน เห็นกันไหมเอ่ย เจอลงเลยอยู่อีกหนึ่งดอก <laughs> เฮ้ย ไม่ดอกเดียวแล้วค่ะ สองดอกค่ะ ตัวกลมปกเลยค่ะ ตะวันนึกว่าใบไม้ค่ะ เขี่ยเล่นๆ เอ้า หัวก็เด้นออกมาเลยค่ะ ได้แล้ว นี่ กบ ดิ เขี่ยเล่นๆค่ะ นึกว่าใบไม้ พี่ดำ สามเห็ด สามดอกสวยๆค่ะทุกคน นี่ อีกดอกหนึ่ง <laughs> ตอนนึกว่าใบไม้ค่ะ สวยมาก อย่างเงี้ยค่ะ เห็ดสมบูรณ์นะคะ เก็บ หลักฐาน เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะแบบเนี้ย สมบูรณ์ค่ะ เห็ดสมบูรณ์แบบเนี้ย พี่ดำเรา ขายอยู่ใต้ดิน มีลูกน้องเขาด้วย นี่ ได้มัน ดอกบวบอ้วนๆ โอ้ดอกทะเลทะลา ไม่มีใครเห็นน้องหรอคะ โอ้น้องรอพี่เหรอคะ น้องจะกลับบ้านกับพี่ตะวันได้เลยค่ะ จะกลับบ้านกับสาวชัยภูมิ ไปไปไป กลับไปด้วยกันค่ะ เจออีกคู่หนึ่ง นี่ค่ะ เป็นแฝด โอ้แฝด แฝดนางแบบด้วย ขาวยาวริ้วเลยค่ะ โอ้โห อยู่ใต้ใบไม้นะคะ โอ้โห ไปไป ตะวันนึกว่าไม่ใช่ <laughs> นึกว่าใบไม้ เกือบไปแล้ว ดูเอาทุกคน ใครตาดี ดูสิ นาง มาซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ หนึ่งดอก แต่ก็ตะวันคิดว่า ตรงนี้ โอ้ไม่ใช่ค่ะเธอหลอกดาว <laughs> นึกว่าใบไม้ทุกคน เขี่ยเล่นเฉยๆ เห็ด <laughs> ดูดิ สวยๆอ่ะ คือ ตะวันคิดว่า มันเป็นใบไม้ก็เลยเขี่ยค่ะ เห็นมันตุมๆ